ก็อาจจะได้เห็นในการปรับเชฟ แล้วก็ชัดเจนว่าอโมริมมึงถึงไหม แต่ณตอนนี้มึงไม่ถึงไหนเลย
การที่จะไม่มีบรูโน่นะ เออ การที่ไม่มีบรูโน่จะเป็นยังไง
ใช่
เพราะว่า
แล้ว
โหแต่ประเด็นอะ
สุดท้ายแล้วแมนยูใน
โอ้โห
ในช่วงที่ผ่านมา
กลางนิวคาสเซิลแม่งโตนาลี่เล่นดีมากเลยพี่แม่งสุดตีน
ใช่
โตนาลี่ กิมาไรส์ ลูอิส ไมลี่ แม่งกำลังมาเลย เพราะว่าเดือนที่แล้วคือกูพากนิวคาสเซิลทุกนัด
ริสไมลี่เล่นดีชิบหาย
อ่า
จริง
แล้วคือ
การันตีอีกกี่คนว่าลุยส์มารีแม่งดีจริงโคตรดีอ่ะ
เนี่ย ไอโจวิลล็อกโง่ๆแม่งก็ไล่ จาคอบแรมซี่แม่งเล่นดีอยู่แล้ว จอยคอบเมอร์ฟี่แม่งเปิดบอลโคตรน่ากลัวพี่บอกเลย
นิกวอเทอร์เมเดอร์ นิกวอเทอร์เมเดอร์นิกวอเทอร์เมเดอร์
แล้วนิวคาสเซิลน่ะพี่
ไอ้นิกเนี่ยถ้า
ฟุตบอลด้านข้างแม่งดีนะ แม่งไม่เหมือนแมนยูอะ
แม่งเปิดดีทุกคนลองไปดูดิ
ใช่
ลูอิสฮอลแม่งก็เปิดได้ เมอร์ฟี่เปิดได้
ไม่ได้ครึ่งดอกูหรอก ไม่ได้ครึ่งดอกูหรอกหมายถึงความไม่แม่นอะ
บอลแม่งถึงไปถึงนิกไงยิงเข้าไม่เข้าก็อีกเรื่องนึงนะกองหน้าแต่บอลต้องถึงกองหน้าก่อนใช่ปะ
แล้วดูกอร์ดอน
จะยิงแป๊
ใช่
แม่งเปิดบอลแต่ละลูกดิ
กยิงกากยิงอ่อนก็ว่าอีกทีนึง
แต่อย่าลืมว่าเขามีวิสซ่าด้วยนะ เพราะวิสซ่าไม่ไปมาคองโกเพราะตอนเขาเรียกมันเจ็บนะ
เออ
แต่แรมเดลแม่งดูแม่งดูยวบไปเยอะมากเลยอ่ะแม่งดูไม่มั่นใจเลยตอนเนี้ยแรมแรมเดลอ่ะ
เฮ้ยแต่แม่งออกบอลโคตรดีเลยเบนออกบอลดีจัดเลยนะ
มันดูไม่ค่อยมั่นใจ
แม่งปาบอลช็อตนั้นเนี่ยโอ้โหแม่งถึงหน้าประตูอ่ะ
แต่เท้ามันแต่เท้ามันแย่มากเลยนะปอเท้าคือบี้มันนึกเตะออกข้างเลยอ่ะ
เออมันเลือกมันเลือกใช้มือไง <laughs> ใช้มือเซฟใช้มือปาไง
ส่วน มาลิกเจียวเนี่ยมาลิกเจียว มาลิกเจ้า
เฮ้ย
<laughs>
เจ้า
ใช้ได้นะมามาลิกเจ้านี่ก็โอเคนะแต่ฟาเบียนแชร์มันดูรั่วๆไปหน่อย
ไม่แต่แชร์อะพี่ว่าแชร์มันโอเคนะเพียงแต่ว่ามันอาจจะดูเข้าบอลโฉงฉางมันเข้าบอลหนัก
ใช่อ่ะ
แต่ก็ต้องดูอะ
ในช่วงท้ายให้คาดการณ์สกอร์หน่อยเล่นที่โอลด์ แทร็ฟฟอร์ดด้วยที่ต้องก่อนเลย
คาบ้าถ้าเล่นอย่างนี้คาบ้าอีกแล้วแน่นอน
เฮ้ย
ดูแล้วนิวคาสเซิลชั่วโมงนี้แม่งแรงกว่าเรื่องเกมรุกอะพี่ว่ามันชนะด้วยเกมแดนกลางแหละมันตัดแล้วมันไม่เล่นแดนบนแล้วก็มันมีในเรื่องของทีเด็ดของเรื่องการทำประตูจากแถวสองเยอะฮาวิบานกอร์ดอนกิมาไลท์โตนาลี่แม่งยิงได้หมดอะแล้วแมนยูแม่งชอบถอย พี่ว่าน่าจะโดนหนึ่งสองคาบ้าน
ขาบ้านหนึ่งสองเหรอ
เออ
ปออ่ะปอ
คาบ้าน <laughs> คาคาบ้านผมว่าโดนสองศูนย์ขั้นต่ำนะสำหรับผมว่ามีสองศูนย์เพราะว่าไม่ได้ว่าเออเจิมหรืออะไรนะหรือแบบออกตัวอะไรเงี้ยคือดูจากศักยภาพตอนนี้ความพร้อมตัวเจ็บและหลายอย่างองค์ประกอบอืมโอเคแหละนิโคลเซนอาจจะฟอร์มไม่ดีกระท่อนกระแท่นมาบ้างอะไรเงี้ยแต่ผมรู้สึกว่ายังไงก็แล้วแต่คุณภาพแล้วก็ณเวลาเนี่ยก็ต้องก็ต้องพูดตามตรงว่าแมนยูเรามีโอกาสคาบ้านสูงผมรู้สึกว่าโดนสองศูนย์โดนครับ <laughs> โดน
พี่ยังว่าได้ประตูสักหนึ่งนะ
ไม่รู้จะอธิบายยังไงฮะเออ
อ่ะอ่ะมาฉีกสักคนสิ
หัว เอออามาชนะ
สามศูนย์
ผมว่าผม ผมรู้สึกว่าแม่งจะเข้าลูปว่ะพี่ เพราะว่าผมไป
เข้าหลุมชนะ
ฮะ
ดู ผมรู้สึกว่ามัน มันเป็นลูปอะ คือ แปด นัดหลังสุดเนี่ย เสมอ เสมอ แพ้ ชนะ เสมอ ชนะ เสมอ แพ้ ต่อไปมันต้องชนะ
เจ
มันจะเป็นสีแบบเนี้ย
มาบัญญัติไตรยางอีกแล้ว
มันจะเป็นเทาแดง มันจะเป็นเทา เทาแดง เขียว เทา เขียว เทา แดง ต่อไปมันต้องเป็นเขียวอะ
อืม
แต่ก็ไม่ค่อยไว้ใจหลังเท่าไรเนาะ
เอา
เพราะว่าคือถ้าเกิดมีเดอลิกอะ
เอาเอา
ถ้าเกิดมีเดอลิก มีแม็กไกวร์ ผมว่า ผมว่าสู้
<laughs>
เออถึงบอกไงมันต้องมีตัวประสบการณ์ที่มันไม่มีเลยไง
ได้ เออ ใช่
เออช่วงนี้อามันถูกบ่อยนะแม่นนะ
แหม เทาเทาแดงแดงเขียวเขียวอะไรของมึงเนี่ย
ผมว่าส ผมว่าเสมอ
<laughs>
ผมว่าเทา ผมว่าเสมอ เสมอแบบสกอร์สูงอะ เหมือนอารมณ์ยิงมายิงกลับไม่โกงอะ สองสอง ไป สองสอง เผลอ ๆ อาจมีถึงสามสาม
ใครยิงใครยิง
ผมว่าคุนญ่ามีลูก คุนญ่ากาเซ
ดาโล่ลูกอ่ะ
ยิงสองนัดติดแล้วนะยิงยิงสองนัดติดแล้วนะคุณย่านะ
อะอ่าคุนญ่ากาเซ
ก็
<laughs>
ผมว่ามีมีมีแน่
ชั่วโมงนี้ถ้าจะให้ใครแบกก็ต้องคุณย่าป่ะ
ก็มัน
ใช่
เพราะว่าหลังนิวเพราะหลังนิวมันช้าฟาเบนแชร์มันช้า
ไม่มีเอบูโม่อามัดอ่ะ
แล้วผมเชื่อว่าไม่เฮเว่นกับโยโร่เนี่ยมีแจกแน่ๆลูก
<laughs> อีเกียวเหรอ
มีเป็นในลักษณะแบบยืนหลวมโดนเขากระชากหลบดื้อๆอะไรแบบเนี้ยนะ เออ ก็ต้องทำใจครับ เพราะมัน มันไม่มีตัวเล่นน่ะ
อ่ะ นะสำหรับผม
อ่ะพี่เว้น ตาคิวแล้ว
อ่ะ เรา เราเรียบร้อยพี่เบนซ์อะ
อาทิตย์ที่แล้วบอกว่าชนะไอ้แม่งแพ้
<laughs>
เสมอแล้วกันอะกักไปเลยไออาร์มบอกอาร์มบอกอะไรนะอาร์มบอกชนะฮะ
เสมอ เสมอ
ปอพี่ต้องบอกว่าแพ้แล้วผมไปเสมอแล้วกันผม่ฉีก
ใช
เฮ้ยมึงไม่
คือไม่มี
เสมอสาม
ฉีกวะไม่
ไม่มีใคร
สาม
ชนะอ่ะ
ชนะเลยเหรอพี่เบนซ์ชนะทุกคนดิ
เสมอสามสาม
โอ้โห สามสาม <laughs> ยิงอะไรขนาดนั้นวะเนี่ย
เสมอสามสาม
ยิงวะเนี่ยเป็นเกมกับบอลหมัดเลยอ่ะ
เออ
เออ
อืม
เสมอสามสามไปเลยเกมนี้ดาโล่ยิง
เฮ้ย
โอ้โห
เอ็ดแม่
เฮ้ยแต่ดาโล่เมื่อคืนที่มันตัดเข้าในยิงซ้ายเกือบหายนะที่มาร์ติเนสเซฟอะ
เอาเรื่อง
ของนั้นเลยเหรอพี่
ลูกนั้นชอบอยู่นะลูกนั้นอะชอบอยู่ชอบอยู่ก็นั่นแหละเดี๋ยวรอดูครับแมนยูไนเต็ดเจอกับนิวคาสเซิล
วีคนี้ไม่มีคิวครับผมไม่ต้องพากเลยครับแมนยูเลิกนานแล้วฮะ
<laughs>
ต่อให้ไม่พากแม่งก็ยังไม่ชนะอยู่ดีพี่ต้องเอ้ย
วันนั้นวันนั้นเจอพี่จอแล้วพี่จอบอกว่ากูว่านะใครพากก็เฮี้ยมึงนั่นแหละแม่งเล่นเฮี้ย
ไม่แต่รอบนี้เตะวันศุกร์ไงวันศุกร์เราอาจจะมีความสุขก็ได้นะตีสาม